สิ่งนี้ที่ผมอยากให้เพื่อนๆติดตามนะฮะเรื่องของกลตสหรัฐในการขยับเขยื้อนนะมีรายงานเรื่องของ Secret Meeting นะแล้วก็ไอ้สิ่งนี้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์กลตเองเลยนะฮะเขาไม่ได้มาบอกหรอกว่าฉันจะ have meeting นะแต่ว่า มันมี Secret Meeting หรือการประชุมลับๆนะครับของกลตสหรัฐนี่ฮะเกี่ยวกับเรื่องของ XRP นะ A Secret Meeting on Saturday July 18นะวันนี้วันที่ 15นะฮะวันจันทร์ วันพฤหัสนี้จะมีการประชุมลับๆนะฮะที่ Headquarter in Washington การประชุมครั้งนี้มันกำลังจะบอกถึงเคสของกลตสหรัฐกับ XRP นะฮะให้ผมเดาเนี่ยเราเห็นท่าทีของกลตสหรัฐที่เที่ยวไปฟ้องใครต่อใครนะฮะแล้วก็1คือก่อนหน้านี้คือแพ้มานะฮะ2คือมันจะมีคนที่กลตสหรัฐเนี่ย ล้มเลิกเองก็คือไม่ฟ้องต่อปล่อยแค่นี้นะฮะ ผมเข้าใจว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยของกลตสหรัฐที่แบบประชุมลับเนี่ยประเด็นมันคือ XRP นะฮะแล้วก็เนี่ยเขาบอก XRP กับ Ripple นี่แหละนี่คือประเด็นหลักในการประชุมวันที่ 18 นี้มันคือการ drop case หรือเปล่านะคือประมาณว่าถ้ามันจะไปต่อไม่ได้นะมันยังไงมันก็ฟ้อง Ripple ไม่สำเร็จเนี่ยเราอาจจะได้เห็นกลตสหรัฐเนี่ย drop case นี้ลงนะฮะแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้า drop case ลงเนี่ยในวันที่ 8 เลยนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องติดตามแบบใกล้ชิดนะคนที่เล่น XRP นะฮะถ้ามัน drop ลงจริงๆเป็นภาพสวยเนี่ย XRP ก็มีสิทธิ์พุ่งถ้ามันไม่ได้ drop แล้วมันเป็นอย่างอื่นมันก็มีสิทธิ์อย่างอื่นนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ